วันนี้ไปเที่ยววัดพระธาตุดอยพระฌานกันนะคะ อยู่ที่ อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ ไปกันเลยจ้า ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ วัดพระธาตุดอยพระฌาน อยู่ตั้งอยู่บนภูเขานะคะ ในอำเภอแม่ทะนะ ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตร ที่นี่จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบสไตล์ล้านนานะคะ และยังเป็นที่ประดิษฐานของพระใหญ่ไดบุสึนะคะ ของสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งวัดนี้จะมีสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่ตั้งของพระใหญ่ไดบุสึ ซึ่งเป็นบรรยากาศแบบญี่ปุ่นเลยค่ะ ตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นหมดเลย ทำให้คิดถึงญี่ปุ่นทีเดียว ลองบรรยากาศทุกๆสิ่งทุกอย่างเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสไตล์ล้านนา สวยงามมากๆเลยค่ะ และจะมีร้านกาแฟไว้ให้บริการด้วยนะคะ สามารถขับรถขึ้นมา จอดตรงหน้าวัดได้เลยค่ะ ประดับตกแต่งด้วยโคมไฟแบบญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีที่เขียนคล้องกุญแจด้วยค่ะ คล้องระฆังก็มีนะคะ
เออแสงที่นี่หันตั้ง
ใต้ฐานพระใหญ่ก็จะมีพระไดบุสึสถานอยู่ข้างใต้นะคะ บริเวณทางลงก็จะ
ไปเลยค่ะ
ตกแต่งเป็น
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เสา เสาสีแดง เสาโทริอิ ทุกอย่างน่าจะจำลองแบบมาจาก ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะเป็นงดงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทำให้หายคิดถึงญี่ปุ่นกันไปเลยทีเดียว และอีกด้านหนึ่งของวัดก็จะเป็น วัดไทยสไตล์ล้านนา เป็นสถาปัตยกรรมล้านนานะคะ เป็นสีทอง สีดำทองนะคะ ด้านหน้าของวัด ก็จะเป็น วิว สวยมากค่ะ ถ้าใครมาตอนเช้าๆ สามารถขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นจาก ตรงนี้จุดชมวิวตรงนี้ได้เลยนะคะ สวยมาก สวยมากเลยอะพ่อ โอ้โห
มามา เต้นนั่นแหละถ่ายรูป
สวยจังเลยอะ สวยเนาะ เป็นเหมือนแบบศิลปะเหมือนพม่าเลย
คนไทย
หืม เนี่ยถ่ายถ่ายตรงเนี้ยสวย
เสียงดัง มันไม่อยู่แล้วว่า
มุมก่อน
แสดงแต่ไกล